Booking นะครับ ช่วงวันที่1ถึง9ทั่วประเทศนะ
ใช่ค่ะ
ยอดจองทั้งหมดทั่วประเทศ 1,500 คัน
ก็ตอนนี้ก็ได้เวลาแล้วนะครับสำหรับการเปิดตัว New Camry ตัวใหม่นะครับ เดี๋ยวบรรยากาศเป็นอย่างไรบ้าง เดี๋ยวผมถ่ายให้ดูเป็น เหมือนกับว่าแนะนำโชว์รูมด้วยนะครับผมเพราะที่นี่สำนักงานใหญ่ รถที่มาจอดโชว์ก็เนี่ย Camry ตัวนี้ลงตัวมากทุกอย่างใหม่หมดครับผม New Camry นะครับผมเดี๋ยวไปติดตามกันดีกว่าครับ
รถมันเห็นคุณค่า สมมติว่าเราเห็น Camry เพราะอะไรเพราะว่า เราเห็น body ด้วยสายตาครับเพราะเราเห็น Camry แต่พอรางวัลพวกรางวัลแอร์แล้วก็รางวัลถามความคิดเห็นพวก
ตอนนี้ก็เป็นบรรยากาศนะครับสำหรับลูกค้าที่เข้ามาชมรถ ที่โชว์รูมนะครับ ก็สามารถเข้าไปสัมผัสรถจริงภายในตัวรถได้นะครับ ก็ปล่อยบรรยากาศให้ดู รอบๆคันของตัวรถ Camry นะครับนี่ครับผมไม่ว่าจะเป็นด้านบนก็เป็นหลังคาดำนะครับ สามารถเปิดออกเปิดได้นะครับ นี่ด้านหน้าก็ดีไซน์มาใหม่หมดเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นกันชนหน้าฝากระโปรงหน้านะครับ ล้อนะครับ ไฟหน้าทุกอย่างคือ All New Camry สำหรับจุดนี้ก็เป็นจุดรับลงทะเบียนนะครับสำหรับลูกค้าที่เข้ามาทดลองขับ ก็จะมีของสัมมนาคุณให้นะครับ นี่อะไรเปี้ยนน้ำหอมอ่ะ น้ำหอมครับ อ๋อ น้ำหอมน้ำหอมหนอ แพทนี่เขาแจกด้วยเหรอแพท นี่แจกลูกค้าหมดเลยเหรอ แล้วก็จุดนี้ก็จะเป็นอาหารว่างนะครับสำหรับที่ลูกค้าเข้ามา ดูมาสัมผัส ตัว All New Camry นะครับ นี่ไม่ว่าจะเป็นอาหารก็มีให้อย่างเต็มที่ครับผมก็ ใครที่ เข้ามาแล้วก็สามารถรับประทานอาหารได้อย่างสบายนะครับ สะดวกตามอัธยาศัยได้เลยครับ สำหรับวันนี้ก็ต้องบอกว่า happy มากครับผม และก็รถที่มาจอดโชว์นะครับ ก็เป็น New Camry นะครับ หรือว่าใครที่สนใจไม่ว่าจะเป็น Camry หรือรถเก๋งอื่น หรือกระบะนะครับ ก็สอบถามเข้ามาได้นะครับ ก็ยินดีให้บริการทุกคนอยู่แล้วครับผมพิธานพาณิชย์ สาขาหาดใหญ่นะครับผมก็ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับผม